อยากกินหลายครั้งแล้วแต่ซื้อไม่ลงของบาทกว่าดูดิอะไรเนี่ย ใกล้ชอยแป้งมัน พระเจ้า ดูที่จะออกมาเป็นขนมอะไร
เสียงมันเพราะดี ภาพก็สวยด้วย
มันเพราะเพราะว่าคนหั่นเป็นถ้าเจอคนหั่นไม่เป็นเสียงมันไม่ออกเงี้ยนะ
เจ๊ทำเป็นพูดแล้วนิ้วโป้งอะระวัง
เอาก้านดิมนี่เวลาหั่นผักต้องไว้อย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องอะฮะ
มันก็จะได้ไม่โดนนิ้วที่หงิกออกมา
ก็แล้วแต่
มันแพงนะเอาก้านเอาก้านใส่ไปด้วย
ขี้งกปะ
เพื่อนแม่ชอบบอกซื้อหวยซื้อได้ซื้อของกินไม่ซื้อ โอ้ยอย่างปานีงกกินก็ไม่ต้องไปหาใครแล้ว โอเคกระเทียมให้หอมก่อนนะ
จ้า
จริงๆไม่ต้องหอมกระเทียมก็ได้นะเพราะกุยช่ายมันก็หอมในตัวของมันแล้วนะ
เทียมมาก อืมอืม
นี่นะคะก็ใส่ไปนะคะ
เหมือนต้มซุป
ต้มซุป จริงๆขอบอกว่าใส่เนี่ยจะเอาหลีกมาทำนะ
กลิ่น
แต่อย่ากลัวเดี๋ยวเสีย เสียกุยช่ายเกือบสามบาท
ขี้งกว่างั้น แต่ถูกแล้วแหละถ้าเสียไปนี่โอ้โห โคตรอร่อย
ก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่เกลือให้มันได้รสเค็ม แล้วก็เบกกิ้งโซดาแค่นี้นะคะ
ก็แล้วแต่อ่าฮะ
แต่บ้านนี้ไม่ตวงนะคะเดี๋ยวเอาแต่มันมีนะคะช้อนตวง แต่ไม่ค่อยชอบตวงตวงไม่เป็น
ลูกแก
เหมือนกุยช่ายไหมอันนี้จะขอบอกว่าอันเนี้ย คือหลีกนะคะ กุยช่ายแพงเลยเก็บเศษหลีกมาผัดเหมือนนะ
แต่กลิ่นคนละแบบปะ
อืมนี่คือกุยช่ายแท้
ไม่กลิ่นเหมือนผัดเนื้อ
สองบาทเหลือแค่นี้
เหมือนผัดไก่ผัด
easy มากเลยอะแป้งมันแป้งข้าวเจ้า เน้นแป้งข้าวเจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมนึ่ง
เอ๊ะมาก่อนพอ
สุกยัง
ยัง ยังเปียกอยู่เลยไม่เหรอ
สุกแล้วมันไม่เขียวอ่ะ
มันต้องอันนี้มีใช่เหรอ
เสร็จแล้วกุยช่ายที่นี่ไม่เขียว หรือว่ามันใส่สีวะ
เดี๋ยวไปทอดก่อนดิมันก็จะน้ำตาลน้ำตาลแล้ว สวยนะเนี่ย
ดูเนื้อข้างใน
ทนไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นๆ เนี่ยก็จะแบ่งของให้ตัวนี่ไงครึ่งแล้วเด็กก็ครึ่งนี้อีกถูกปะล่ะ
อืม
ใจร้อนจริงๆต้องรอเย็นก่อนแล้วค่อยหั่นแต่นี้หมูน้อยหิวแล้ว
อยากชิมก่อน คือแล้วกัน
สามชิ้นยี่สิบเหรอ
ยี่สิบยูโรสิ
เอ๊ะน้ำจิ้มฉันหายไปไหน อืมจัดนี่ นี่เอาไปทอด น้ำมันน้อยๆค่ะเดี๋ยวมันเหลือน้ำมันไม่รู้จะทำอะไร แต่เนี่ยมันผึ่งเย็นชิ้นละบาทเอากี่ชิ้น
บาทยูโรอะนะ
<laughs> เนี่ยมาดูสิสวยงามกรอบอ้าวเชฟ testing ฉัน
ชิ้นที่สามแล้วนะ
ชิ้นที่สามแล้ว
อร่อยอะ อุ้ย
อืม
สวยแล้วไงนะ อันนี้ดิใจเย็นๆอืมอร่อยอ่ะ
ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรออืออือกี่ดาว
หลายอย่าง
เลย
เดี๋ยวไปแต่งก็สวย มันมืดดู ลองเปิดไฟดิ